ในวันหนึ่งหลังจาก Oguri Cap ได้รับชัยชนะ
トレーナー。
เทรนเนอร์ ฉันอยากจะไปออนเซ็นน่ะ ออนเซ็นงั้นเหรอ
ああ。
ใช่แล้ว รีบไปกันเถอะ เออ เดี๋ยวช่วยอธิบายก่อนสิ ฉันคิดว่าช่วงเวลานี้เหมาะแล้วนะที่จะพักผ่อน เออ ฉันไม่ได้หมายถึงเรื่องนั้น ทำไมถึงอยากให้ฉันไปด้วยล่ะ
うん。
ฉันก็แค่อยากจะไปกับคุณน่ะ ตั้งแต่เดบิวต์น่ะ ฉันไม่ได้ทำอะไรเลยนอกจากวิ่ง ตอนนี้ฉันสามารถพักผ่อนที่ออนเซ็นได้แล้วน่ะ ออนเซ็นน่ะเหมาะมากเลยนะที่จะเยียวยาร่างกายแล้วก็จิตใจ ที่สำคัญที่สุดก็คือมันรู้สึกดีน่ะ ฉันอยากให้พวกเราทั้งสองคนได้รับประสบการณ์นี้
なあ。
คุณไม่อยากไปงั้นเหรอ อ๋อ แน่นอนฉันอยากไปสิ
よし。
เอาล่ะตัดสินใจได้แล้วนะ เราควรจะใช้คูปองนั่นดีหรือเปล่า
ん？
คูปองเหรอ อันที่ได้จากการจับฉลากยังไงล่ะ
おお。
อ้อจริงด้วยนะ
うーん。
เพื่อนอย่างนั้นเหรอ ฉันสงสัยจังนะว่าจะมีใครอยากไปออนเซ็นกับฉันหรือเปล่า ฉันควรจะไปชวนใครดีล่ะ
なあ。
เออ คุณช่วยเก็บคูปองนั้นเอาไว้ก่อนได้หรือเปล่า อ้อจริงด้วย ฉันลืมไปสนิทเลย
うん。
แต่ว่าฉันคิดถูกแล้วนะที่ฝากมันไว้กับคุณน่ะ เพราะว่าคุณคือคนที่ฉันอยากจะไปด้วยมากที่สุดยังไงล่ะ เอาล่ะ ถ้างั้นเราก็ไปออนเซ็นกันเถอะ น้ำร้อนกำลังดีเลย ตอนนี้รู้สึกผ่อนคลายสุดๆ ฉันดีใจมากเลยนะที่ได้มากับคุณน่ะ
お。
อ้อ มีอะไรงั้นเหรอ
すまない。
ขอโทษทีนะ ฉันตื่นเต้นมากไปหน่อยน่ะ อ๋อ งั้นเหรอ ตอนนี้ฉันรู้สึกอุ่นขึ้นเยอะแล้วล่ะ เอายังไงต่อดีล่ะ เออ ถ้างั้นเราไปกินมื้อค่ำกันเถอะ ฉันเองก็อยากกินนะ แต่ว่ามีบางอย่างที่ฉันกำลังรออยู่นะ เออ อยากจะไปเดินเล่นด้วยกันไหม
おお。
คืนนี้ดาวสวยมากเลยนะ
トレーナー。
เทรนเนอร์ ลองมองขึ้นไปบนฟ้าสิ ฉันน่ะได้ยินว่าที่นี่ดาวสวยมาก ฉันก็เลยอยากมาเดินเล่นกับคุณน่ะ ตอนที่พวกเรามุ่งมั่นกับเป้าหมายน่ะ ไม่เคยมีโอกาสดูดาวด้วยกันเลยนะ
うん。
มันอาจจะแปลกสักหน่อย แต่ว่าตอนนี้เหมือนพวกเราทั้งสองคนมองไปยังทิศทางเดียวกัน
うん。
แต่ว่ามีสิ่งหนึ่งที่ฉันรู้สึกว่าไม่เปลี่ยนไปเลย ฉันคิดว่าพวกเราทั้งสองคนเนี่ย จะคอยมองไปทางเดียวกันเสมอ ฉันเองก็คิดแบบนั้นเหมือนกัน ดีจังเลย
あの。
ฉันถามอะไรหน่อยสิ เออ จะเป็นอะไรไหมถ้าเราเดินเล่นต่ออีกสักหน่อย อ๋อ ไม่มีปัญหา ขอบคุณนะ หลังจากนั้นโอกุริแคปก็เดินเล่นต่อไปอีกสักพักหนึ่ง ฉันสัมผัสได้เลยว่าโอกุริแคปกับฉันมีสายสัมพันธ์ที่ไม่มีใครทดแทนได้
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งนะ